ผมพาไปดูการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำโขง ใน นครหลวงเวียงจันทน์หรือกรุงเวียงจันทน์กันนะครับ สวัสดีครับจาก กรุงเวียงจันทน์ ประเทศลาวครับ นี่กำลังเดินอยู่ริม ฝั่งโขง มีเกาะแก่งต่างๆเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นของลาวทั้งนั้นนะถึงแม้จะอยู่ใกล้แผ่นดินไทยก็ตามเนี่ยครับ นะตามสนธิสัญญาของทางฝรั่งเศสเนี่ยครับ นะพวก เกาะที่อยู่ในแม่น้ำโขงทั้งหลาย ถือเป็นของลาว ถึงแม้จะอยู่ใกล้ฝั่งไทยก็เป็นของลาว นี่ก็เป็นเรื่องแปลกดีนะครับมาโรงแรมตาม ริมของ มีเยอะเลยครับฝั่งนู้นก็ คงเป็นอำเภอศรีเชียงใหม่ ของไทยนะครับ ฝั่งนี้ของลาว โอ้โรงแรมเยอะกันเลยครับ ข้างหน้านะครับโรงแรมชื่อดัง ชื่อดอนจันพาเลสนะครับ ตึกเก่าก็ยังมีคนเอามาทำ เป็นร้านค้า ร้านอาหารนะครับ ดูอีกทีครับฝั่งตรงข้ามของเวียงจันทน์ คืออำเภอศรีเชียงใหม่ นี่ครับอันนี้ของไทยนะครับ ที่ศรีเชียงใหม่ เมื่อก่อนสองฝั่งโขงก็ เป็นคนลาวทั้งนั้นครับ ว้านี่โรงแรมใหญ่ครับ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ฝั่งนี้ของไทยเรา เงียบๆครับ โอ้ฝั่งลาวกำลังคึกเจริญมาก ต่างกันมากเลยนะครับอันนี้เริ่มเข้าเขต Night Market ของเวียงจันทน์แล้วครับนี่ โอ้จอดรถกันเยอะมากเลยครับ ว่าสวนสาธารณะนี้ เกาหลีสร้างให้ครับนี่ประธานาธิบดีเกาหลีมาเองเลยครับไม่ธรรมดา ว้าวเต้นกันเยอะมาก นี่ครับโอ้โหย่านช้อปปิ้งของเขา ผู้คนหลากหลาย น่าเดินไหมครับ สำหรับผมเฉยๆครับไม่ได้ซื้ออะไรหรอกครับ นี่ถ้าสาวๆมาเดินคงถูกใจน่าดู หลังจากฝั่งช้อปปิ้งนู่นนะครับ อันนี้ถนนด้านในหน่อยนะครับโอ้โหนี่ต้นไม้ไว้เริ่มเลย นี่ย่านนี้คึกคักครับกลางคืนมีตลาดกลางคืนด้วยโอ้แม่เจ้า สุดยอดส่วนอันนี้ท่าทาง จีนจะสร้างให้ครับโอ้โห อลังการไหมครับ กลับมาเดินใหม่ตอน 4 ทุ่ม คนก็อาจจะลดน้อยลงไปบ้างนะครับ ยังเยอะอยู่ครับ ว้าผู้คนคลาคร่ำเหมือนกันนะครับ ที่ลาวนี่มีพัฒนาการใหม่ๆเกิดขึ้น มากเลยนะครับถึงแม้บอกว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี แต่มีการก่อสร้างใหม่ๆมีการลงทุนจากต่างประเทศเยอะมากครับ ว่า น่าสนใจไหมครับ ริมฝั่งโขงนะครับมีพัฒนาการสูงมากเลยครับ ถึงแม้จะบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจลาวกำลังแย่เนี่ยครับโอ้แต่มีการพัฒนาเยอะมาก ต่างกันกับ อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคายนะครับตรงนั้นนี่เป็นเมืองชายแดนครับ ไม่ค่อยมีอะไรครับแต่นี่เป็นนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ความคึกคักก็เลยมีสูงมาก ต่างกันมหาศาลเลยครับ